กะเพราเนื้อ โชว์หน่อย นี่เจ้า กึ๊ดอยาก อยากข้าวนี่ วันนี้กิ๋นข้าวเจ้านะเจ้า กะเพราเนื้อ ไข่ดาว อร่อย อยากข้าวนี่ ชน ชนน้ำไปละ มีแฮง กิ๋นกะเพราเนื้อกับน้ำเปล่าเย็นๆ เนาะ น้ำเปล่า ส่วนใหญ่คนตางเหนือเปิ้นจะกิ๋นแต่ข้าวเหนียวเนาะ กิ๋นข้าวเจ้านี่ก็คือนานๆ ที ข้าวเหนียวจะเป๋น เอาฮ้องหยังก่อ อาหารหลักเอง มันตั๋วหลักเลยคือข้าวเหนียว กู้บ้านจะมีข้าวเหนียว นึ่งใส่กระติบไว้ จะเน้นกิ๋นข้าวเหนียวเป๋นหลัก ถ้าเป๋นข้าวเจ้าก็นานๆ ทีกึ๊ดอยากนะ ก็หุงไว้ มีแฮง ขอบคุณจ๊าดนักเจ้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณเจ้า ลาไปก่อนเจ้า